กราบสวัสดีครับ ขออนุญาตบาดคำเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
งดเหล้าเข้าพรรษาเขาเนาะเพิ่นว่า
<laughs>
ผมก็งดแน่นะครับกินแต่น้ำแล้วช่วงนี้
ครับ มาทักทายกันครับโดนๆพ้อกันครับ มา มื้อนี้ก็
มื้อใดปกติมื้อใดบ่ปกตินะครับ
<laughs> ครับมาครับปอดหมู ครับ กินปอดหมูครับเชิญครับกินข้าวนำกัน
นี่ครับ
เอา สาจะเอา ไปถึง กัน โจด มากับได้ก็เอาผมเอาวางไว้นี่ มาครับบาด ไก่ๆหน่อยกัน สวยครับบาด เอาไหนมันสิแซ่บ
ของแซ่บอยู่กับคนมักนะครับ
ครับ
นี่เกลือครับ
เอา ยำไงเราปอด เดี๋ยวมีหม่องยำยากหม่อง หลอดลมมันล่ะ
ลงยาก
นี่ครับ ปอดหมูกินง่ายดียำจ่วยๆรส แจ่วหมูนาว เป็นไงบ้างล่ะฝนตกบ่ทุกมื้อนี่ บอกพี่น้องนะ
แห้งมันแรงครับช่วงนี้ หวานนะครับเรื่องกินเรื่องเบาเหรอช่วงนี้
ครับ
ทางคุณเป็นไงเนี่ยครับแรงเฮือนบ่ครับเนี่ย
อย่างแรงครับ
มื้อนี้ก็14ค่ำครับ เดือนเก้า
น้ำใส่เขา มันมี ใจที่เบิด ฤดูฝนแล้วเด่น นี่สิมาตอน
ช่วงเกี่ยวข้าว <laughs> เดือน12
บ้านเฮาครับ จั่งซี้แหละครับหากินแต่ว่าสิหาหยังน้ำในห้วยในหนองก็เบิดแล้ว ครับ ถูกใส่เขาเบิดผู้นาไกลห้วย ครับผู้อยู่ไกลก็จำเป็นละ
นาโคกก็ติ
งานโคกพวกจอน้ำก็ สูบน้ำใต้ดินจนว่าเบิดแอดแลด สูบแข่งกันว่าเร็ว
แผงเรือเซล
เป็นไงบ่จ้าทุกมื้อนี้รอพี่น้องเนี่ย
ตรงนี้ก็สบายดีอยู่ครับ ถ้ารอๆจั่งซี้สิไปหยังครับเนี่ย <laughs> รอเรื่องอยู่นั่น
กินไง ต้มยำ ก้อยดีมันเป็นต้มยำ คือต้มแล้วนี่ หัวซอย ซอยแล้วไปต้มใส่ต้มแซ่บโอ้โหเจ้าเฮ้ย ตาปะ มัน ซอยจำ มันกับแจ่มดีครับ บ่าวจา ตัวนี้เขาสิสำรวจ สิให้เราไปฉีดวัคซีนมานะครับ <laughs> บอกให้ผู้เฒ่าไปฉีดก่อนมานะ
<laughs> ผมต้องไปตรวจเช็คร่างกายนะครับ
<laughs>
เพราะเขารอสมอรออะไรอ่ะ
บ่วัคซีนโควิดเลยครับ วัคซีนพิษสุนัขบ้า <laughs> เขาได้ฉีดแล้ว
หมากัดผมนะครับ อ๋อ ว่าคือยังในยูทูบมัน เมื่อกี้ว่าไหวเลยนะ
ใช่ได้
ยังปวดปวดนะครับ หาตอนน้อยๆ
ปาดเองได้หมดเลยอ่ะ มันมีทุกคนมาเลย
เบิดมื้อเบิดคืนนะ ผมกินเที่ยวกินเลย
ต้มยำเนาะ มา บักใหญ่เลยครับ นี่ อ้วนๆ เลย <laughs> มักน้อยมักใหญ่ก็แล้วแต่เลยครับ แต่ผมมักเต็มปากเต็มคำดี อาจจะเหนียวอยู่ กับเขียนี่ครับ เดี๋ยวมัน อ๋อ บ่ได้ มันตอนใหญ่แล้ว สีเขา เอามา ตอนใหญ่นี่ จัดจานเอง บดเลย นี่จังอยู่แล้วครับแจ่ม นี่หลอดคอมัน ยำพุดๆแล้วเนี่ย นี่ครับสุดยอด กินคำโตๆหน่อย <laughs> ผมบดได้อยู่ครับเป็นห่วงแต่บาโลซาครับ ผมลืมมีดมานำตอนต่อยพอดีก็ดีไป ว่าต้มครับ พอกินเหรียญอยู่ ไปกินไหมอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้ว <laughs>
เขียนไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แซ่บอยู่ครับต้มปอดหมู อ่ะลาพี่น้องแล้วล่ะ
ชีวิตจริงครับบ่มีในบทเรียนนะครับผม เราต้องพิสูจน์ตัวเจ้าของครับ ผมก็ยังทันได้พิสูจน์ตัวเจ้าของอยู่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ เห็นไหมครับ